ดูดน้ำพี่น้องเอ้ยน้ำก็ไหลซ่า
อีบาป้าป้าป้าลุง
สบายดีป้าลุง
อีตายไปกินก่อนนะ
จับดินก่อนนะ
อืม
จับดีๆลูกจับดีๆ
นี่
ชิ้นกำลังขาดหน้าปะลุง
อืม
ชิ้นกำลังขาดหน้า
โบน่าลาย อันนุตอน
อย่าหมุนแห้งดิ ปล่อยหมุน
อันนุตอน นี่
กดเด้อ
นี่ นี่ ไหนหนุนบอย
น้าแม่ถ่ายมา
น้ำตายจริง
คุณไปยืนถ่ายทางนั้นปะ มาแม่จับให้มา
อีบะ บ่เอา
เดี๋ยว
อืม ใจ มาเอาไปกิน
ฮะ พอขาดหน้าดิ
เอาไปนำ
ไปวางไหน
ไป
โทรศัพท์ป้าเมียนี่บ่
น
ใครที่ถ่ายคลิปให้พ่อซะ นี่ถ่ายคลิปอยู่นี่ลูก
ได้เยอะจริง
ไปถ่ายพ่อชิน
เขยหล่าเราก็ขาดได้หกให้พี่น้อง น้ำบ่ทัน จูบน้ำคันแม่นว่าน้ำพ้นปานนี้ขาดแล้วหมดแล้ว เพราะว่ามันก็บ่ได้ให้ใหญ่เนาะสิบสามให้ตั้งนี้ น้ำบ่ทันเราก็แล้วไป หก
แต่คนเอาเบิดคนงานนะ
นี่แหละลุงนี่หนึ่งสองสาม สี่ห้าหกเจ็ด เจ็ดเนาะ
เจ็ดบ่ บายดีพี่น้อง
โด
มาสวยหน่อยจักหน่อย
โอ้ยบ่ว่าเลยลุงเอ้ย
เกือบได้กินกล้วย
ยังลุง
กล้วยแค่นหยา แค่นหางกะ
นี่แหละข้อยจังบ่อยากให้กินโลดควาย
โอ้เป็นชั่วโมง
เอออัน โพดเนาะลุงเนาะตัวใดอะน่ะ
ตัวใหญ่แล้วแหละ
เออแม่ใหญ่หมอก็มักแค้นได้ได
ตัว นี่นี่เคย
อืม
พอยายให้แล้วเป้าเนาะมันก็บ่ละเอียดไปได้แล้วนะมองน้ำมองบางอ่ะนะ
สีดำบ่เดี๋ยวนี้ลุง สีดำบ่เดี๋ยวนี้ บ่
ฮะ
สีดำบ่เดี๋ยวนี้
ดำนะ
ดำเฮ็ดหยัง
หรือว่า
หาเบิ่งจักเบิ่งน้ำดีกว่า
คุ้มบ่
เออโอ้ย
คุ้มเครื่องบ่
คุ้มเครื่องคุ้มหยังดีกว่าลุงเอ้ย
เอาแล้วแต่ว่าว่า
เออมัน อันนี้มัน
ยังเท่านี้บ่นานน่ะ
เออยังเท่านี้กับตะกร้า ตะกร้ากับก้ายังเดือสองตาผู้
โอเคสำหรับพี่น้องคุ้มเครื่องเฮา
อือ แม่นคันเฮาบ่มีเวียกนะไปดึงก้าขึ้นเท่านั้น
สองเคย
<laughs> ตอนนั้นได้ เขาเจ้าดำนี่ก็โอ้ยเขาว่าบ่ฮอดตีห้าโมง
เนาะเรียบร้อยเลยเนาะ
เออ โดย บ่ดำก็ดำลุงเอ้ย
อย่างไรเนาะ
หาหยอกยายก้าคุ้มเครื่องเบื้องน้ำเฮานะ
โอเคโอเค
แค่นี้มันก็สิบ่ทันเขาเจ้าเลย
อืม
บ่ทันน้ำน้ำนี่แหละคันน้ำคันน้ำพ้นปานนี้แล้วแล้วเนาะขาดก็ได้
นั่นนะ อ่า
บ่แล้วก็ยังจักน้อยอันนี้ขาดให้หนึ่งหยุด ขาดให้หนึ่งหยุด
อ่า
หญ้าก็หลาย
หรือว่าเอา แบบไม้บ่หรือเปล่า
เห็นอะไรลุง
สมมติมันมันมาฮอดเขตนั้นแหละเขาเด้งลงมาพี่โลดนี่
คนว่าสิถอดนั่นโลดแล้วน่ะ
เออถอด
เออถอดได้
หักไทยแล้วบ่แถวนั้นน่ะ
แถวไหน
แถวนั้นน่ะ
ไทยหมดแล้ว
เออถอดรถแถวนั้นน่ะ
เออให้น้ำพ่อนี่ก็ถอด
เออให้น้ำพ่อให้นี่แหละถอดให้นะ
เออ ถอดให้มันลง
บาดนี้ขามันเต็มทั้งนี้แล้วปล่อยมาพี่โลดบัดนี้
ปล่อยมาพี่หรอบ่ลุง
เออยังให้เดียวนึงเนาะ
เออให้เดียวเอาตัวนี้แหละ
เออ เออ
เอาตัวนี้เลยมีแต่ธนากาซีให้
อ่า โอเคโอเค
เออเอาตัวนี้เลยโลดมัน ยังให้เดียวนี่
ยังให้เดียวนึงเนาะ
โดย
อ๋อ
คันยังลายยังว่า
โอเคโอเคมันก็เทินละ
ซ้ำนี่โอเคอยู่ดอก มันให้หน้าน้อยเนาะทำมันก็บ่ยากดอก
เออ ให้ยังเขาเดียวกันแล้วเขาเดียวกันแล้ว
โดย
ได้เจ็ดแปดนานามันสิเฮิงบ่
แม่นหาถ่ายคลิปเลยลุงเอ้ย
โทรศัพท์เพิ่น
<laughs> เอ้ยบ่ได้มาบ่
มาอยู่
เอออยู่พุ่นบ่
อืม รถจักเช็ดในใด ทกหางก็เมื่อยทกว่าเพิ่นคุ้ยน่ะ
เออโว้ยยอมอยู่ได้บ่อยากให้มันกินก็รถวะ
โอ้
ง่วงนะเขาให้ไล่แล่นบ่
แม่นอันนี้ก็ไล่แล่นก็เมื่อยแล่นเขาได้รอบ
เออ เป็นสมองเนาะ
อ้าวเป็นชั่วโมงเมื่อยเฮ็ดเนี่ยทุกวิธี
จนว่าอยากยอม
หัวอยากยอมนะเช็ดโลดแล้วว่านั่นก็ยันได้คั่วอยู่ มันแห้งอันนี้เบามีแต่
อืม
น้ำลายผงออก
แบบว่าอาการหนักเนาะ
อ้ออาการหนัก ว่าคันใดก็ บ่ได้ก็สิเอาสายยางว่ะให้แม่มิ้นเอาสายยางมา
อืม
ทางลงสายยาง
ทางเออ
เออสิแง่เขาว่าอยากแง่เขาแล้วรอบนึง
อืม
มันผัดดิ้น ถ้ามันยังอันนั้นเลย
อืม
สิเอาเสือกหิ้งใส่กับ หัวกับกงไม้กงหยังแล้วก็สิทั้งไว้บัดนี้
โดย
แล้วเฮ็ดไปเฮ็ดมาพอแล้วพอลงโอ้ยมันแห้ง
บ่ได้อยากให้มันเป็นหยังได้เนาะ
อือ
ก็เหิงเติบเนาะ แบบของกันเขาเจ้าเด้ปีแล้วนี่แหละเนาะ
แม่น
มันแขนหญ้านะ
ตายได้
ขนาดแขนหญ้ายังเรียบร้อย
อืม เรียบร้อยแล้วมัน
ก้านี่ก็โหดได้มันคาย
อือ คาคอเด้มันหายใจบ่ได้เด้
เออ แม่นมันหายใจบ่ได้คือเฮาแค้นเขาแหละ
แม่น
ยังพอแห้ง
เอาลูกกี้เราไปเลี้ยงเราก็ตายงัวละ
น่ะ
มันกินให้
ย้อนแค้น น่ะเห็นบ่
หางกายแล้วพามาดำนาแล้วใหญ่ไว้แล้วก็
เออ
มา
เออ บ่ได้ชอบเนาะ
เออบัดเพื่อไปเห็นแล้วมันนอนโคโลมันสิเบิดแล้ว
บ่ทันแล้ว
บ่ทันแล้วอาการโคม่าแล้ว
เขาเจ้าของก็ดำได้ สามไห้
หาโทรศัพท์ก็จะ
โดยลุงโดยแต่บ่ยากดอกพี่น้องเอ้ยเนาะ มันไห้หน้าเฮาก็น้อยไปโลดลุงไปโลด ไปเอาโทรศัพท์โลด ธงสุดท้ายพี่น้องยังเหลือแต่ตะกร้าแต่ว่าอันนี้ก็ซ้ำธงสุดท้ายเนาะ ที่มันเป็นไหนา คนหานเฮาก็หนึ่งสองสามสี่ห้าหกเจ็ดคน เจ็ดคนพี่น้องเอ้ย ขาดจะบ่จากทันเขาเจ้าผู้และนำซ่านำน้ำ บ่แม่นว่าหยังเนาะ นำซ่า
สบายดีพี่น้องสบายดีพี่น้อง
โดยสบายดีเอ้ย โอ้กล้าเฮาก็ ยาวเรียโล คือตอนลกบ่ได้ยาวปานนี้
สบายดีพี่น้อง
ใครแต่ป้าเนาะช่วงนี้ฮะเอาแต่เงิน เพิ่นแล้วเป็นอาทิตย์สองอาทิตย์เลย
เอาอะไรหามากับเรือหามาเบิดทัน
<laughs> บ้านได้ได้ปุ๊บเลยหมดปั๊บบ่ป้า โพดเนาะเงินนี่มันบ่ได้อยากอยู่ทงได้
คอยน่ะได้เมื่อคุณเมื่อแบกกับร้านให้เขาเลี้ยงงัวให้
ให้จ้างเลี้ยงงัวบ่ โดย โอ้ยเนาะโพดอะไรได้
ต้องการผู้เดียว แต่ก็ไม่ได้ไปเห็นแล้วค่ะ
อีหยังป้า
ต้องการผู้เดียวมากผู้เดียว
เออ
เรือหาลงผู้เบิด
เอออยู่ลงพุ่นบ่ เพิ่นเอาจากคนน่ะสามบ่คือเลี้ยวไปคือหลายอยู่ซะ
เอาสี่คน
เออสี่คน
ทางบ้านเฮาน่ะ
โดย ว่าแล้วให้หน้ากับบ่ใหญ่ปานใดของปลาดำก็ได้ แป๊บเดียวก็แล้วคือการช้ำกับเฮานี่แหละ
ลูกสาวขดับนะไว้เด้อลูกสาวผมเด้อ
เออแนวดำไก่ผู้บ่าวใช่แหละผู้บ่าว
ว้าวค่ะ
ผู้บ่าวขึ้นเทิงแล้วบ่
เฮ็ดหน้าบ่หลายปีนี่นะ
โอ้ย ป้าเพิ่นว่าเฮ็ด
เลยแหละไว้
ก็เลยแล้วไว้เนาะป้าเนาะค่าสั้นก็เป็นเดือนพุ่นเลยเนาะป้า
แม่น
สั้นก็เป็นเดือนสิแล้ว ปีหน้าก็เฮ็ดสูตรนี่แหละป้าเอ้ย เออ
บ่ได้เฮ็ดเบิดได้
โดย
ลายโพสีดำ
อืมโดย ให้เคยใหม่เพิ่นเนาะ
แม่น
<laughs> สิแล้วหรือบ่เขาแล้วแหละ
ยังบ่เห็นไหน
เออยังยังยังบ่ทันได้มาบ่
ยัง
เออยังดำอยู่บ้านยังเฮ็ดอยู่บ้านเนาะ ห้องหน้าอยู่บ้านก็หลายเฮ้ย นึกว่า มาแล้วไปเลยติดยังเนาะ
ยังบ่ทันน่ะเห็นมา แลหมู่แหละเบิดพู้นแหละ
โดย อืม
พอดีไปโง่มาพอดีหมู่แหละเบิด
<laughs> เพิ่นโง่มาเขาเขาเคี้ยวหมดเลย
อืม
งามอยู่ป้าข้าวหว่านน่ะ
งามอยู่หมองงามกันนะ
อืมอันนี้สิอยากห่างๆ
มันห่างอันนี้ของเจ้านั่นแหละ
เออห่างอุ้ยว่ะบัดประมาณเดือนหนึ่งก่อนฝนตกยังสิไปหาลกดำหาแซม
มาท่านแซมแซมมันนี่ก็ได้
โดย
ก็จะไป
เออเอาก่อนป้าเอ้ยช่วงนี้จักหน่อยงานหมดแล้วแหละ เอาเงินก่อน อันนี้ยังบ่ฮอดเดือนดอกให้มันฮอดเดือนยังสิไปหาแซมพอดีแล้วท่งนี้ ฝนตกมาก็สิหาแซมบัดนี้ ปีหน้าจังหว่านหนาๆกว่าเก่าแนวบ่เคย <laughs> ลองเบิ่ง
เคยเห็นเนาะ
โดย ได้จักซาวสามสิบสอบก็พอแหละ
ว่านบ่ได้ไปทางไหนว่านก็ได้
บ่มีงานบ่ป้า
นี่หักลงมาหว่านปุ๋ย
เออ
ว่าน
เบิ่งของเจ้าของนำเนาะ
อืม
นะเถียงพี่น้องตะกี้สิเป็นตะกร้าแถวนี้ เป็นตะกร้าเก่า บ่ได้ตกสองปีเลยลงไปอยู่พุ่นแล้วก็ตกกล้าอยู่พุ่นเลยแต่เก่าตกกล้าแถวนี้ไผมาลกก็อยากไห้พุ่นเด้ หญ้าหลาย ตกทางนั้นน่ะไข่นี่ โดยปะหญ้าเนาะหลายก็เข้าอีก
แถมเจ้ไอ้บ้านข้าพเจ้าเขาบอกตาหัวหัวจนหาย
โดย อยู่พุ่น อยู่พุ่นละไข่แน่คือว่าหญ้าก็บ่มีลกก็ง่าย ลกพากันลกเองก็ แป๊บเดียวก็ได้กล้าเป็นร้อยสองร้อย คันอยู่พี่เอ้ยลกสามมื้อก็บ่ฮอดร้อย หญ้าหลาย
เอาหมูเท่า
โดย
ที่จะต้มต้องต้ม คนบักละลายกับลูกกะที่ถูกคนนะ
แม่น
บ้านกาคนหางานนะ คนหาอันคนงานนะ
ยังหลายบ่ปะ
เรียนเนี่ย
ยังหลายบ่
หลาย
เออนึกว่างานสิหมดแล้วยังเนาะ
ผู้หากระดำก็มี
โดย ดีแล้วซะจังมีงานไปคู่มือคู่มือ
มีแต่ตามคิว
ต้องมีใบคิวบ่ ไผนัดก่อนกับไปของผู้นั้น
โอ้ยเมื่อกันนี่ก็ไปเศร้า
แม่นบ่ป้า
ไปเลยเลย
เออโอ้ดีแล้วนะ มีงานเฮ็ด ซะหน่อยมันหมดผันเอาแล้วบาดนี้
ตรงนี้ก็
โดยหาขุดจิรอขายเนาะ
ที่เราค้างเหมือนเดิม ก่อนในย่านบ่ได้มาอีก
เด้อคันแม่นบ่เว้าก่อน อันนี้เว้าล่วงหน้า ไปแล้วพี่น้องขอบคุณขอบคุณทุกคนที่ติดตามรับชมขาดหน้าก่อนเนาะพอกันใหม่คลิปหน้าสบายดี